สวัสดีค่ะ ร้อยแปดเมนู by แม่อารดา จะพาทุกคนไปทำเมนู ทรู in วัน ในหนึ่งเดียวนะคะ เป็นเมนูต้มส้มปีกไก่ค่ะ เมนูแรก ใส่ข่าตะไคร้ มะขามเปียก แล้วก็กระเทียมทุบลงไปค่ะ ใส่เกลือตามลงไป แค่หนึ่งช้อนชา ตามด้วยผงปรุงรส ครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ ต่อด้วยแป้งหวาน หรือผงนัวแค่ครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ หลังจากนั้นน้ำกำลังเดือดดี ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เป็นปีกไก่ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อย ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ใส่ปีกไก่ลงไปหมดแล้วปิดฝารอเดือดอีกครั้ง ต้มต่อสักพักเพื่อให้ไก่เปื่อยดี เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดลงไป เพื่อเพิ่มความหอม เมนูแรกเสร็จเรียบร้อย ตักแบ่งไว้ให้เด็กได้ น้ำซุปกำลังดี ไก่ก็เปื่อยนุ่มดี ต่อด้วยเมนูที่สอง เราจะยำเนื้อไก่ฉีกกันค่ะ เตรียมหั่นหอมแดงและหอมต่างๆไว้ แล้วก็ฉีกเนื้อไก่ได้เลยค่ะ เติมน้ำซุปจากน้ำต้มไก่ได้เลย ต่อด้วยพริกป่น ตามด้วยน้ำปลา เพิ่มความแซ่บ ความเค็มขึ้นนิดนึง เติมผงนัวต่อเพื่อความกลมกล่อมขึ้น ตามด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่วแม่จะใส่เยอะหน่อย เพิ่มความหอม เพราะเมนูนี้เป็นคล้ายๆเมนูลาบ ต่างกันที่ต้องเติมน้ำซุปเยอะหน่อย แล้วก็เป็นไก่ฉีกแค่นี้เอง ต่อด้วยบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยว เมนูนี้ใครมีอกไก่ก็ทำกับอกไก่ได้เลย เพราะอกไก่ตอนฉีกออกมาเนื้อจะสวยมากเลย และมันไม่เยิ้มด้วยค่ะ เสร็จแล้วเติมหอมซอยลงไปตามหลังได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยจัดใส่ถ้วย หน้าตาน่ารับประทาน รสชาติแซ่บดีค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านๆ ที่ตอนเด็กๆแม่ทำให้กินบ่อยๆค่ะ แกล้มกับผักต่างๆได้เหมือนลาบเลย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืม ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ร้อยแปดเมนู by แม่อารดา